สวัสดีผู้ชมท่านด้วยอยู่ช่องไม่สาระนะวันนี้ก็มาดันรหัส FC นะครับผมดัน 44 นะครับผมขึ้นแดงนะครับผม FC ก็ FC เขาบอกว่าไม่ให้อนุญาตเปิดชื่อนะครับผมก็นี่ตังเข้า 50 บาท แล้วก็ค่าดัน 50 บาทนะครับเป็นการ donate ให้เป็นกำลังใจให้กับผมนะ ก็ ID นี้เลยจาก Diamond 3นะครับผมจะดันให้เป็น Diamond 4ไอ Heroic นะครับผมโอเค ขออนุญาตปิดชื่อนะครับผมเพราะว่า ให้เกียรติน้องเขานะครับน้องเขาบอกว่าปิดชื่อให้หน่อยนะครับผมโอเคได้เลย โอเคมาดูของกันเลยนะ มาดูชุดกันเลยนะครับชุดก็ประมาณนี้เลย แรงไม่แรงไม่รู้ดูกันเอาเองนะครับท่านผู้ชม โอเคไปกันเลย ประมาณนี้เลยนะ ไปดูท่าทางอะมีท่าทางนี้ด้วย เฮ้ยสวยดิ โอเค ก็มีกระเป๋านี้ด้วยนะพี่ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม ของประมาณนี้เลย เอ้ยมันหมุนอะไรเนี่ย ตัวจริงไหม มีรถแมคคาเรนบวกอัตราด้วยนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะน่าจะใช่แหละคันนั้นอ่ะ สีทองเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะโอเคของพวกนี้ไม่ค่อยจำเป็นนะโอเคไปดูสัตว์เลี้ยงก็มีตามนี้เลย ไปดูอาวุธเลยนะครับผมอาวุธ โอเคอาวุธนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะไปดูอัปเกรดก่อนปืนอัปเกรดก็มีแค่ UMP อันเก่านะครับผม ที่อัพได้แค่4เวลอะ โอเคแล้วก็อัพเต็มแล้วด้วย ไปดูอาวุธกันเลยอาวุธก็จะแทบไม่มีอะไรดีอะดูดิ ส่วนมากจะเน้นแต่ชุดป่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ชุดก็เยอะนะแต่ปืนนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีเลยมันบวกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใช้อันเก่าอันเดิมดีกว่าเอ้ย100 นัดยังโอเคนะ มีแค่100 นัดกระบอกเดียวนะครับพี่โอเค โอเค พวกนี้ไม่มี skin ลูกซองบอก magazine นะแล้วก็แต่ก็มี M1887 นะครับมี skin M1887 ที่ดีอยู่กระบอกเดียวนะ โอเคของประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรแล้ว มีคาตานะด้วย โอเคระเบิดโอเคไปกันเลยตาแรกนะครับผม เปิดมาตาแรกนะครับผม โอเค เอากดไม่ได้โอเค เรียบร้อย ขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อนะโอเคขึ้น1 ดาว เรียบร้อยนะครับผมโอเคขอเซ็นเซอร์ชื่อนะ โอเคตาที่2นะครับผมตาที่2ชนะอีกแล้วนะ โอเคบวกอีก1ดาว2ดาวแล้ว ขอเซ็นเซอร์ชื่อนะครับผม โอเคตามาตานี้นะครับผม โอเคเจอนะเจอนะเจอนะไปเลยไปเลยเอาเรียบร้อยหัวแตกหนึ่งนะ โอ้โห rank Diamond 3ก็มียังมีเจอตึงๆนะดูสิเขายิงหัวเม็ดเดียวเม็ดเดียวร่วงเหมือนกันนะครับผม เปิดอีกตัวหนึ่งร่วงโอ้โหโดนร่วงอีก ตานี้นะครับผม โอเคที่1ด้วยแบบว่า MVP ด้วย โอเคเพิ่มอีก1ดาวนะ3ดาวแล้วไปกันไปกัน มาตานี้นะครับผม พูดอะไรของมันเนี่ย โอเค พวก1ดาว4ดาวแล้ว
และน้องคนนี้ก็ขอมาเล่นด้วยนะครับ 8 ถึงแดงเลย
ไม่โดน แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ตามเลยตามเลย มีตัวนะมีตัว โอ้ยว้าว เออเรียบร้อย
Double kill.
มามีนะมี เรียบร้อยแตกหนึ่งนะแตกหนึ่งแตกหนึ่ง เรียบร้อยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ไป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  ไหนเอ่ยไม่ไหนอ่ะ โอ้ยเจอ อีกหนึ่งอีกหนึ่ง เอาหมด
Triple kill.
3คิวนะ โอเคชนะนะครับผมโอเค5ดาวแล้วนะครับผม ดันให้5ดาวแล้ว ตอนนี้ก็ชนะอีกนะครับผมเป็น6ดาวแล้วนะ โอเคนะครับผมถามน้องขออายุเท่าไหร่นะอายุ14ครับผม โอเค คิดไปแป๊บนึง มีแฟนยังก็อาจจะหาแฟนให้น้อง อะไรอย่างงี้ปะ โอเคนะครับผม ตานี้ก็ตา7ดาวแล้วนะโอเคบวกใน1ตา ข้างหน้ามีนะมี เรียบร้อยหัวแตกเกินไปไหม โห ฟกอะฟก โอเคนะครับผม บอย1ดาวนะ โอเคเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็ชนะอีกแล้วนะคุณผู้ชม ง่ายเลย เอาตรงผมยังไม่แพ้เลยเนี่ย
2 ดาว
อีก2ดาวโอเค ผมไปแค่ดาวเดียวอะเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผมก็ขึ้น heroic เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ ID นี้ เป็นสัญลักษณ์ที่ตาที่2แล้วนะของน้องเขาโอเคนะครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับแต่ยังไม่สำเร็จนะครับผมเพราะว่ามีอะไรไปดูกัน ไปออกกดออก สู้เขาที่รัก <laughs> สู้เขาที่รัก อีกดาวหนึ่ง โอเคนะดันน้องให้น้องเขานะ โอเคก็ชนะอีก ก็ ชนะอีกแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ heroic 2ดาวนะเพิ่มฟรีไปให้ดาวหนึ่งโอเค เราก็อยากให้น้องเขาบอกขอบคุณอะไรเราหน่อยนะครับผมก็ให้พูดนะผมก็จะลองให้น้องเขาพูดอยู่ ผมพิมพ์ไปละ ไหน ลองพูดว่า ขอบ ขอบคุณ นะ ที่ นะ โอ้ยพิมพ์ผิดโอเคก็ส่งไปเลย พูด ดูนะครับว่าน้องเขาจะพูด
ขอบคุณนะคะ
โอ้ <laughs> ขอบคุณนะคะจุ๊บจุ๊บโอเค ก็มีแพ้1ตาเท่านั้นนะครับผมที่เล่นมาแพ้1ตาเอง
นี่ก็จะเป็นไฮไลท์เก็บ4นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แน่นอนแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
First blood. Ace. First blood. Double kill. First blood.
I heard you like to stay up late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you.